แชร์ข้อมูลอย่างไรถูกมองเป็นสแปมใน Facebook ทำให้ผิดกฎของชุมชน จริงๆ หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ อ้ายเจตตรวจบัญชีจะนำสาระดีๆ และเทคนิคดีๆ มาบอกแก่พ่อแม่พี่น้องนะครับลุงป้าน้าอา สมาชิกครีเอเตอร์มือใหม่ทุกๆท่านนะครับ หลักในการแชร์ข้อมูลยังไง ให้ถูกต้องและไม่ผิดกฎของชุมชนนะครับ ในการสร้างโพสต์วิดีโอนะครับ ในการมาเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้ เราจะสร้างโพสต์วิดีโอ สร้างคลิปนะครับ ทั้งคลิปสั้น คลิปยาว เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการแชร์นะครับ การแชร์ข้อมูลนี่แหละครับสำคัญที่สุดว่าแต่ก่อนเราจะมีกลุ่มในการแชร์ข้อมูลนะครับ กลุ่มแต่ละกลุ่มที่เราอยู่ในกลุ่มนั้น การแชร์ข้อมูลที่เราโพสต์ไว้นะครับ ก็จะแชร์ข้อมูลเข้าสู่กลุ่ม แต่ละกลุ่มจะมีแอดมินคอยเป็นผู้คัดกรองโพสต์แต่ละโพสต์ของเรานะครับ ที่เราแชร์ลงไปแต่ก่อนนะครับ เขาจะคัดกรองโพสต์ทุกโพสต์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะอนุมัติโพสต์ของเรานั้นขึ้นไปในแต่ละกลุ่ม ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญจริงๆที่ถูกต้องของการแชร์ในแต่ละวันจุดสำคัญจุดแรกนะครับ จุดแรกก็คือ เราจะแชร์ข้อมูล ลงกลุ่มนะครับ ลงกลุ่มในแต่ละวันนะครับ ห้ามเกิน 3 แชร์ นี่คือเคล็ดลับที่ช่องใหญ่ๆนะครับ ครูอาจารย์ที่ท่านประสบความสำเร็จนะครับนำความรู้ตัวนี้มาบอกกล่าวนะครับ ที่ผมไปเรียนรู้มาได้รับเคล็ดลับดีๆ จากท่านมา ท่านเน้นย้ำนะครับ ในการแชร์ข้อมูลย้ำนะครับ คือย้ำว่าเราต้องแชร์ไม่เกิน 3 แชร์ในแต่ละวัน สิ่งที่เราจะแชร์ได้นะครับ ก็คือโพสต์ที่เรานะครับ โพสต์ที่เราโพสต์ในแต่ละวัน แล้วก็คลิปวิดีโอของเราที่แชร์ลงไปในกลุ่ม และกลุ่มไหนที่เราแชร์แล้วไม่ผิดกฎนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ กลุ่มที่เราสร้างขึ้นมาเองนี้เราสามารถแชร์คลิปแชร์โพสต์ของเราได้ไม่ผิดกฎนะครับ ไม่ผิดกฎเพราะว่าเรานั้นเป็นแอดมินของกลุ่ม เราก็สามารถที่จะแชร์ลงกลุ่มของเราได้นะครับทำไมอาจารย์แต่ละท่านจึงแนะนำให้เราไปเปิดกลุ่มของเราเพื่อที่จะรองรับการแชร์โพสต์แชร์วิดีโอของเราลงกลุ่มของเรา อันนี้ไม่ผิดกฎนะครับ ไม่ถูกมองเป็นสแปมนะครับ ส่วน ส่วนกลุ่มไหนที่เราแชร์ลงไปนะครับ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาสาระของเรา จะถูกทาง Facebook นะครับ ตอนแรกนะครับ Facebook ดักนะครับ ดักด้วย keyword ต่างๆ keyword ต่างๆ ทั้งแฮชแท็ก ที่สำคัญก็คือแฮชแท็กที่เราพิมพ์ในโพสต์หรือข้อความต่างๆ ที่เราแชร์ไปในกลุ่ม อันนี้ก็จะถูกดักเป็นสแปมเช่นกันครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งที่อาจารย์ท่านได้มาแนะนำบอกกล่าว ก็บอกกล่าว ผมก็ได้ไปศึกษาเรียนรู้องค์ความรู้จากท่านเรียบร้อยแล้ว ท่านก็สามารถอนุญาตให้นำเคล็ดลับดีๆ นี้มาส่งต่อให้กับสมาชิกครีเอเตอร์และมือใหม่ทุกๆท่านที่เข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้นี้ ให้รู้ถึงการแชร์ หลักการแชร์ที่แท้จริง และก็ตัวไหนแชร์ได้ ตัวไหนแชร์ไม่ได้